สวัสดีครับ ท่านรองหัวหน้าพรรคนะครับกรณีกรรมการบริหารพรรค ที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ เรื่องนี้มันข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรฮะมีการลาออกจากพรรคหรือว่ามีการ ล่ารายชื่อเพื่อที่ว่าจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
จริงๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมยังยืนยันว่า ผู้นำพรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งรอบต่อไป ชื่อ “จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์”อย่างแน่นอน นะครับ แล้วแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีในนามพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องชื่อ “จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์” ผมพูดเพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยมากที่สุดในพรรค นะครับอาจจะมีการแสดงความคิดเห็นกันบ้าง นะครับเพราะว่าไม่มีใครสั่งใครกันได้ ในพรรคประชาธิปัตย์ อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัว คนบางคน นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรครับ
ครับ
ไม่มีลายเซ็น ไม่มีการล่าถึงจะปลด หัวหน้าพรรคไม่มีแน่นอนครับ
ครับแล้วข่าวที่ออกมาว่ากรรมการบริหารพรรคเตรียมตัวที่จะลาออกตรงนี้มันเป็นข้อเท็จจริงหรือว่ามันเป็นยังไงฮะมันเป็นการสร้างกระแสข่าวหรือว่ายังไงครับ
อาจจะพูดกันบ้างคนสองคนมั้งครับแต่ว่าไม่มีการล่าลายเซ็นนะครับไม่มีเลยเพราะผมก็เป็นกรรมการบริหารพรรค ผมไม่มีใครติดต่อให้ผมลาออกเลยนะครับ
ครับ
เพราะน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ครับ
แล้วตอนนี้ท่านเลขาธิการพรรคยืนยัน ว่า ผู้นำพรรคในการสู้ศึกเลือกตั้งก็เป็น “จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์” แน่นอนครับ
ครับในเมื่อข่าวมันออกมาอย่างนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างไรบ้างครับ
ไม่น่ามีอะไรครับเพราะว่าประชาธิปัตย์ก็เป็นอย่างนี้ครับเหมือนที่บอกว่าเราเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดคนนู้นก็แสดงความคิดเห็นคนนี้ก็แสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างแต่สุดท้ายพอ นั่งคุยวงเดียวกันเข้าหาข้อยุติได้ นะครับสำหรับตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีล่าลายเซ็นแน่นอนครับ
ครับในฐานะรองหัวหน้าพรรคเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาเมื่อเกิดกระแสอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อพรรคบ้างอะไรบ้างในฐานะรองหัวหน้าพรรคเนี่ยจะดำเนินการแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
จริงๆมันเป็นข่าวที่โคมลอยครับไม่จริงเพราะไม่น่ามีผลอะไรกับพรรคเลย นะครับปล่อยให้เวลามันผ่านไปเดี๋ยวทุกคนก็ รู้เองว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในพรรคจริงๆวันนี้ประชาธิปัตย์มีหน้าที่ ระดมสรรพกำลังมาเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะหนึ่งเดียวในแต่ละจังหวัดแล้วมาหนึ่งเดียวกันในแต่ละภาค แล้วก็มาหนึ่งเดียวกันทั้งพรรคประชาธิปัตย์เพื่อสู้ศึกการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นข่าว เล็กๆน้อยๆเรื่องว่าแต่ต้องไม่มีครับ วันนี้นับหนึ่งใหม่ว่าเราต้องเป็นหนึ่งเดียวทั้งพรรคประชาธิปัตย์ นะครับเพราะว่า เลือด สำหรับบางคนไม่มีสถานะอยู่ในพรรคก็ออกไปแล้วนะครับ
ครับ
บางคนก็น่าเห็นใจเขาไม่มีที่ยืนจริงๆนะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการสรรหาเราก็ต้องยึดหลัก ความถูกต้องนะครับยึดหลักความเป็นธรรม
ครับ
เพราะฉะนั้น ผมยังมั่นใจเหมือนเดิมนะครับ ว่า นำทัพประชาธิปัตย์ คราวนี้นะครับน่าจะได้รับชัยชนะมากมายแน่นอนนะครับ
ครับอะไรที่ทำให้ ท่านรองหัวหน้าพรรคมันมีความมั่นใจ ในท่านจุรินทร์ครับ
ก็วันนี้ต้องยอมรับความรู้ประสบการณ์ของท่าน ความซื่อสัตย์ สุจริตของท่านก็เป็นที่ปรากฏ ท่านเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่อายุ30ต้นๆนะครับ
ครับ
และท่านเป็นมา ไม่รู้กี่กระทรวงแล้วครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมั่นใจ ในความรู้ความสามารถ ความขยัน ความตั้งใจจริงและความซื่อสัตย์สุจริตของท่านนะครับวันนี้เนี่ยชั่วโมงนี้เนี่ย ผมว่าท่านเป็นคนที่ยังเหมาะที่สุดในพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ครับอยากจะใช้ ช่องทางนี้ฝากอะไร เพื่อทำความเข้าใจกับคนภาคใต้หรือคนที่ว่ายังรักประชาธิปัตย์อยู่บ้างครับท่านรอง
ขอให้พี่น้องชาวใต้นะครับ มั่นคงและมั่นใจกับประชาธิปัตย์ นะครับพรรคประชาธิปัตย์ผูกพันกับพี่น้องชาวใต้มาอย่างยาวนาน นะครับ แต่เป็นธรรมชาติของพรรคที่เป็นสถาบันการเมือง ที่มีอายุมากกว่า76ปี
ครับ
ย่อมมีขึ้นมีลงบ้างเป็นธรรมดา แต่วันนี้แม่ทัพภาคใต้ชื่อเดชอิศขาวทอง นะครับ ผมต้องเปลี่ยนแปลงภาคใต้ให้ได้อย่างแน่นอน
ครับ
นะครับ เราไม่ได้หวังแค่ชัยชนะของพรรคประชาธิปัตย์ แต่เราต้องการฟื้นฟูภาคใต้
ครับ
นะครับให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมั่นใจในประชาธิปัตย์ ได้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าวันนี้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ นะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ท่านรองครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ